กับเรียนท่านประธานผมสงวน พงษ์มณีเพื่อไทยจังหวัดลำพูน วันนี้ผมได้มีเวลา30 นาทีในการจะสอบถามถึงปัญหาซึ่งทางพื้นที่กำลังเดือดร้อนเนี่ยต่อรัฐมนตรีก็ต้องขอขอบคุณรัฐมนตรีท่านได้กรุณามาตอบเองนะครับ ผมจะถามมัน ปัญหาอะไรบ้างผมจะเรียนบอกท่านทั้ง3ข้อก่อนนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยผมจะถามว่า ทุกปีเนี่ยนะฮะ
ท่านสงวนครับ30 นาทีคือทั้งผู้ถามและผู้ตอบนะครับ
ถูกต้องครับผม
ครับเชิญครับ
ผมจะแบ่งเวลาผมใช้ไม่เกิน10 นาทีแน่นอนให้ท่านตอบเยอะๆผมอยากจะถามท่านว่าอย่างนี้นะครับท่าน ทุกปี ลำไยเนี่ยนะ มีกี่แสนตันก็ตามเนี่ยนะมันจะมีผู้ซื้อจากประเทศจีนมาซื้ออยู่40 รายเท่านั้นนะฮะ คำถามแรกที่จะถามเนี่ยก็คือว่า40 รายเนี่ยวันนี้ได้รับจดหมายจากสมาคมผู้ผลิตลำไยอบแห้งที่ลำพูนเชียงใหม่แล้วเนี่ย เขามาไม่ได้รัฐบาลเขาให้อนุญาตให้มา แต่รัฐบาลไทยไม่ให้เข้าปัญหานี้ปัญหานโยบายผมจะเรียนถามท่านว่าจะแก้ยังไงถ้าไม่แก้นะครับ มีปัญหาแน่นี่ปัญหาที่หนึ่งเนี่ย ปัญหาที่สองท่านรัฐมนตรีรู้ดี เพราะพวกผมอยากจะทราบว่าลำไยสดปีนี้จีนก็ไม่รับ เพราะว่าเขาปิด แต่จะเหลือแต่บาเลและอินโด แล้วราคาที่ท่านเสนอมาว่าขนย้ายลำไยออกไปต่างประเทศเนี่ยให้5 บาทต่อกิโลเนี่ยก็เหมาะสม แต่ปัญหาของอินโด3 ปีมาแล้วนะครับท่าน เขาเปิดโควต้าให้เราเนี่ยปกติจะต้องเปิดตามฤดูกาลคือเดือน1หรือเดือน7นี่ปีนี้ก็จะเหมือนอีก2 ปีที่แล้วหรือเปล่าเขาเปิดเดือน9ครับคือ20 สิงหาเนี่ยถ้าเปิดตอนนั้นเนี่ยลำไยมันท้ายไปแล้วครับจะไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ลำไยเหล่านี้เมื่อส่งออกไม่ได้ก็จะเป็นภาระที่จะต้องไปอบแห้งอีกที ซึ่งอบแห้งเต็มที่เนี่ยสำหรับปีนี้ถ้ามี 600,000 ตันนะฮะ 40% เนี่ยมันถึงจะเป็นลำไยอบ 70% เนี่ยเป็นลำไยที่แปรรูปเป็นลำไยอบแห้งเดี๋ยวผมจะพูดเป็นเรื่องๆไปสุดท้ายท่านตอบยาวหน่อย ข้อสุดท้ายข้อ3เนี่ย คือเรื่องการเข้าถึงนโยบายขนย้ายลำไยออกจากแหล่งผลิตไปใน ภายในประเทศ3 บาทต่อกิโลเนี่ย อันเนี้ยชาวบ้านเขารอฟังว่าใครจะได้โอกาสบ้าง และต่อไปก็คือ3 บาท 3% เนี่ยที่ท่านลด ช่วยจ่ายดอกให้เนี่ยท่านให้แต่บริษัท ถามว่าธนาคารรับได้ไหมอันนี้ผมจะถามเป็นคำถามที่3แต่คำถามแรกเนี่ยตอบแค่ได้ไม่ได้ท่านเข้าใจท่านจะช่วยยังไงผมคิดว่ามันจะไว อย่างนี้นะครับท่านครับ ถ้าปีนี้ผมถามข้อหนึ่งเลยนะครับถ้าปีนี้เนี่ย ราชการบอกมีประมาณ 400,000 ตัน ชาวบ้านบอก 600,000 ผมคิดว่าถ้าเราคิดที่ 500,000 คิด 70% ของ 500,000 ก็หลายแสนตันนะฮะที่จะต้องมาเป็นลำไยอบแห้ง เปลือกและเนื้อเนี่ยครับ ลำไยอบแห้ง10 กิโลเนี่ยทั้งเปลือกนะครับเหลือ3 โล ลำไยอบแห้ง เนื้อเนี่ยฮะ10 กิโลเหลือ1 โล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคำนวณกันว่าปีนี้จะมีลำไยอบแห้งถึง 12,000 ตู้ 12,000 ตู้เนี่ยซื้อโดยคน40 คนนะฮะเขากระจายทั่วประเทศจีน มันเป็นผลไม้ทางวัฒนธรรมครับ ในประเด็นนี้ ลำไยก็ไม่ได้เป็นผลไม้สำคัญที่จะดูแลในนโยบายของรัฐบาลนี้บอกว่าให้5 ตัวแต่ลำไยไม่มีต่อไปก็ต้องขอแต่ไม่ใช่คำถามคำถามคือ ประเด็นที่1เนี่ย ทำยังไงครับให้40 คนนี้เข้าประเทศได้ เขาเข้ามานะฮะเขามีบ้านพักประจำอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ลำพูน40 รายเท่านั้นนะฮะวันนี้รัฐบาลจีนอนุญาตให้เขาเข้ามาแต่รัฐบาลไทยเข้ามาขอวีซ่ายังไม่ได้ยังไม่เปิดให้ คำถามนี้อยากจะเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าจะช่วยยังไงถ้ามาช้า ฤดูลำไยเนี่ยจะเปิดประมาณวันที่15ของกรกฎาคมแล้วครับผม ขอบคุณครับคำถามที่1ครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านพูดปนกันนะครับ ทีนี้ ผมไม่ทราบว่าท่านจะแยกคำถามยังไงแต่ว่าท่านถามประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่อง การแก้ปัญหาล้งจีน ที่เข้ามารับซื้อลำไยในประเทศ ว่าถ้าเข้ามาไม่ได้นี่จะแก้ปัญหาอย่างไร ก็ขออนุญาตที่จะเรียนให้ได้รับทราบว่า ล้งปัจจุบันนี้ที่ขึ้นทะเบียนไว้มีประมาณ40ราย ตัวเลข ที่ค่อนข้างแน่นอนคือ42รายที่ผมมีเอกสารอยู่นะครับอย่างไรก็ตาม ในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็มีมาตรการในการพยายามที่จะส่งเสริมให้ นอกจากล้งแล้ว ก็ให้เกษตรกรได้มีโอกาสรวบรวมผลผลิตด้วยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งล้งจากจีนแต่เพียงอย่างเดียว นอกจากนั้นก็จะใช้วิธีระบาย ลำไยผ่านกระบวนการทั้งตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศด้วย แต่ส่วนถ้าล้งมีปัญหาไม่พออันนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องหารือกันต่อไปในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเพิ่มเติม แต่ทั้งระบบนั้นกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ดูเรื่องนี้ทั้งระบบแล้วนะครับแล้วก็ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นมาตรการเชิงรุกในการที่จะเข้าไปดำเนินการตั้งแต่ต้นฤดูปีที่แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งช่วยให้ลำไยในประเทศราคาดีตามสมควร แล้วก็ในปีนี้ผมก็เริ่มต้นดำเนินการมาหลายเดือนแล้วครับแล้วล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา วันที่ 7ของเดือนนี้ผมก็เดินทางไป รับทราบปัญหาและคลี่คลายปัญหาร่วมกับเกษตรกรผู้แปรรูปผู้ส่งออกและภาคราชการทั้งหมดด้วยตัวเองมาแล้วทั้งหมดได้มีมาตรการชัดเจนครับในการที่จะช่วยเหลือถ้าต้องการรายละเอียดเดี๋ยวผมจะขยายผลเพิ่มเติมขยายความเพิ่มเติมขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับท่านสงวนเชิญถามคำถามต่อไปครับ
ท่านประธานครับ ก็แสดงว่าปัญหาแรกเนี่ยผมอาจจะถามไม่ชัดต้องขอโทษรัฐมนตรีด้วย คือผมแยกอย่างนี้นะครับลำไยอบแห้งเนี่ยนะครับ นโยบายของรัฐยังไม่มีอะไรส่งเสริมและท่านไม่ต้องส่งเสริมอะไรเลยขอให้เขาได้เข้ามาซื้อเท่านั้นเอง อบแห้งทั้งเปลือกประเทศไทยไม่กินนะ กินเฉพาะในประเทศจีนเพราะเป็นผลไม้วัฒนธรรมมี40รายเท่านั้นที่ยังเข้าประเทศไม่ได้ ส่วนเรื่องโล้งต่างๆรับซื้อนะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องอบแห้งซึ่งมีโรงงานอยู่ในประเทศไทยแล้วอบแห้งนะครับผม แต่ว่าที่ท่านตอบเนี่ยคือลำไยสดซึ่งผมจะถามในข้อ2แต่ข้อแรกที่ผมยังยืนยันว่าท่านช่วยกรุณามันเป็นนโยบายครับท่านนายกเท่านั้นที่จะเปิดได้ให้เขาเข้ามาเนี่ยจะต้องกักตัวที่ไหนเข้าบ้านเขาอยู่ลำพูนกับเชียงใหม่40รายนะครับผม คำถามที่2ครับท่านครับ เรื่องลำไยอบแห้งลำไยสดละตอนนี้เรื่องลำไยสด ซึ่งท่านมีมาตรการว่า จะให้ผู้รวบรวมส่งออกที่ท่านพูดเมื่อกี้นะครับกิโลละ5 บาทดีใจมากครับ และผมก็ว่าเก่งมากเลย5 บาทที่ท่านบอกเนี่ย มันตอบโจทย์ที่อินโดนีเซียพอดีเลยเพราะอะไรครับ1ตู้นี่นะฮะ รถ1ตู้เนี่ยมัน24 ตันแต่มีลำไยอยู่22 ตัน22 ตันเนี่ยคือ222,000 22,000นะครับค่าธรรมเนียมเข้าไปขายในอินโดเนี่ยคือ100,000 บาทต่อตู้ ท่านให้5 บาทเนี่ยถือว่า ท่านเข้าใจ กระทรวงพาณิชย์เข้าใจตอนแรกผมยังแปลกใจพอไปเช็คข้อมูลมันเป็นอย่างนี้จริงๆก็ต้องขอบคุณกระทรวงพาณิชย์และท่านให้ตรงนี้แต่ปัญหาคือว่าถ้าเขาเปิดฤดูกาลให้เราวันที่20เนี่ยไปไม่ได้แล้วครับปัญหาที่2เนี่ยปัญหาที่2ต้องเป็นความสามารถของรัฐมนตรีนะครับที่เข้าไปเจรจาเพราะทางโน้นเขาเห็นว่าถ้ารัฐมนตรีไปช่วยเจรจาในระดับรัฐบาลเนี่ยเขาเปิดให้เราเหมือนกับ ก่อน3 ปีนั้นคือวันที่1เดือน1และเดือน7คือเดือนมกรานี่ลำไยนอกฤดูครับลำไยสดนอกฤดูเดือน7คือเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นลำไยในฤดู ตรงนี้ครับ ที่ต้องการคืออะไรมาตรการ5 บาทพอใจแล้วแต่ที่ต้องการว่าเปิดให้ตรงฤดูการผลิตได้ไหม ให้คืออย่าไปเปิดวันที่20เลยตรงนี้คำถามที่สองนี่คือว่าจะช่วยเจรจาเรื่องนี้ยังไงเพราะผมคิดว่า เจ้าที่ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยรู้เรื่องนี้หมด รู้หมดว่าเจรจาที่ไหนไปนัดแล้วเขาไม่มายังไงนี่รู้หมดเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าฝาก กรมเจรจาการค้าต่างประเทศเนี่ย รายงานตีผมว่าท่านตีรู้ก่อนผมละตอนนี้ เพียงแต่ท่านยังไม่ได้ตอบปัญหานี้ผมอย่างอื่นผมพอใจแต่ผมขอความกรุณาเรื่อง เลื่อนให้เขาเปิดตลาดเนี่ยตรงกับฤดูกาลผิดปกติได้ไหมขอบคุณครับนี่ปัญหาที่สองครับผม
ในประเทศ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ